เรื่องที่สามครับเป็นกรณีที่ทางทีมโฆษกผู้ว่ากรุงเทพมหานครออกมาแถลงข่าวตอบโต้ทางสอรสอรส ว่าไม่มีการสนับสนุนน้ำมันและถุงทรายกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับซึ่ง ล่าสุดเนี่ย ผมมองว่านี่คือการลักษณะเล่นการเมืองแบบตีสองหน้า และแก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆทั้งที่กรุงเทพมหานครเองวันนี้ต้องตอบคำถามสังคมภาพปรากฏในสื่อและในสื่อโลกออนไลน์ ว่ารถของกทมเองรถของเขตเองมีการขนทรายแล้วกลุ่ม เครือข่ายม็อบนายสุเทพเนี่ย ก็มีการ บรรจุถุงทรายแบบนี้นะครับลักษณะอย่างนี้สอดคล้องกับก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องการดำเนินการ ลักษณะที่เขาเรียกว่าเอาน้ำมันมาเติมให้กับ เครื่องปั่นไฟของกลุ่มผู้ชุมนุมรวมทั้งเครื่องปั่นไฟแสงสว่างซึ่งเราได้ร้องต่อปปชไปแล้วที่เอาผิดทั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครรวมทั้งปลัดกรุงเทพมหานครแต่วันนี้ก็ยังมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะครับผมมองว่านี่คือการทำผิดโดยเฉพาะ ผู้บริหารกรุงเทพมหานครเองนะครับวันนี้ทำผิด กฎหมายโดยเฉพาะมันมีความผิดเข้าข่ายมาตราสิบแปดของพรบความมั่นคงนะครับซึ่งก็จะมีดำเนินการที่จะเอาผิดในเรื่องนี้ โดยหลักฐานเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้เราก็ต้องมีการให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการเอาผิดกับผู้ว่าสุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากรุงเทพมหานครปลัดกรุงเทพมหานครรวมทั้งผู้ผู้อำนวยการเขตที่มีรถปรากฏจากสื่อรายงานรวมทั้งในสื่อในโลกออนไลน์และมีหลักฐานแล้วเนี่ยก็จะดำเนินการเอาผิดไม่ใช่ลักษณะเหมือนมาแถลงข่าวแก้เกี้ยวว่าตัวเองเป็นกลางนะครับแล้วก็จะช่วยเหลือกลุ่มผู้ชุมนุมตลอดนะครับว่าทุกม็อบที่มาเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ ผมอยากให้กรุงเทพมหานครเลิกเล่นการเมืองสองหน้านะครับแล้วลักษณะเหมือน เป็นการกระทำความผิดโดยเฉพาะมาตราสิบแปดในในพรบความมั่นคงเนี่ย ซึ่งวันนี้ก็มีการประกาศโดยสอรส วันนี้สมควรที่ทางกรุงเทพมหานครและทางเขตต่างๆเนี่ยถ้าผู้บริหารลักษณะเหมือนไม่ลักษณะไม่รู้เห็นเป็นใจเนี่ยหรือ คือไม่ไม่ไม่ลักษณะเหมือนเลือกปฏิบัติเนี่ยนะครับผมว่าเรื่องอย่างนี้คงไม่เกิดขึ้นนะครับผมเชื่อว่าทางสอรสเขาประกาศแล้วโดยเฉพาะการขนถุงทรายก็ดีการขนอุปกรณ์ที่จะช่วยเหลือ ที่ที่น่าจะเอื้อประโยชน์กับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเป็นการผิดพรบความมั่นคงซึ่งวันพรุ่งนี้ครับผมจะให้ทีมกฎหมายเนี่ยดำเนินการที่จะแจ้งเอาผิดทั้งผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับทั้งตัวผู้ว่าเองปลัดกรุงเทพมหานครรวมทั้งผอ.เขตนะครับโดยจะมีการดำเนินการเพราะถือว่าเป็นการดำเนินการผิดพรบความมั่นคงมาตราสิบแปดนะครับ แล้วเมื่อวานนี้ก็มีข่าวโดยเฉพาะเกี่ยวกับ เน็ตล่ม ว่ามีปรากฏว่า กลุ่มผู้ชุมนุมโดยเฉพาะ เข้าไป ในกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับม็อบของนายสุเทพและเครือข่ายเนี่ยได้เข้าบุกเข้าไปที่กสท Corporation ที โอ ที ที่ศรีพญาบางรักเข้าไปทำลายตู้ control ควบคุมกระแสไฟฟ้าและที่สำคัญก็ทาง โฆษกของฝ่ายค้านเนี่ยก็ออกมา กล่าวหาว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเพราะว่าเป็นเรื่องของการโยนบาปให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม ซึ่งนายนางสาวมาริกาบุญมีตระกูลเนี่ยโฆษกพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเป็นลักษณะโยนบาปเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องศูนย์ข้อมูลเนี่ย ไม่มีและและมีการตัดสัญญาณ ซึ่งคนที่เข้าไปเนี่ยจะต้องอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่เองที่ไปปิดระบบผมยืนยันนะครับโดยเฉพาะการตรวจสอบล่าสุดว่า นี่คือการโยนบาปให้รัฐบาลปรากฏจากภาพ ที่ออกมาผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันเป็นการประจานเลยว่า มันมีนักการเมืองในฝั่งฝ่ายค้านที่บอกว่าเราบุกกส ท ที่แคทไปรษณีย์กลางบางรักปรากฏภาพสี่รูปเนี่ยฮะ สอดคล้องกับสิ่งที่ทางพลตำรวจตรีสิริพงษ์ ติมูลาผู้บังคับการ ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือผอผู้บัญชาการปอทแถลงเมื่อวานนี้เห็นชัดว่านี่คือที่ผมบอกว่า คือการลักษณะการเล่นการเมืองที่ลักษณะ ที่ผมบอกว่าเป็นเหมือนการเล่นการเมืองตีสองหน้า เป็นการกระทำที่ คือลักษณะ ทำชั่วแล้วไม่รับอะครับแล้วกำลังโยนบาปไปรัฐบาลผมถามว่าวันนี้ เน็ตเองรวมทั้งเครือข่ายสื่อสารเนี่ยเขาใช้กันทางภาคประชาชนภาคธุรกิจรวมทั้งสื่อสารของสื่อสารมวลชนมันเกิดความเสียหายแต่ลักษณะที่การทำอย่างนี้แล้วบางทีไปล็อกเว็บนะครับนี่คือการประจานแต่ถือว่าความผิดสำเร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้ฝ่ายกฎหมายก็ดำเนินการที่จะเอาผิดพรุ่งนี้เช่นกันนะครับงานนี้บอกว่า คนที่บอกว่าไม่ผิดก็ต้องไปแก้กันว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยที่ไปบุกแล้วมีการดำเนินการโพสต์ข้อความเหมือนกับประการประจานตัวเองเนี่ยสุดท้ายแล้วลักษณะพอทำผิดแล้วก็ไม่ยอมรับอันนี้ก็ต้องเดินมาตามกฎหมายนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เองก็คงจะมีการดำเนินการเหมือนกัน